แล้วเราก็ไปต่อกับเพลงต่อไปเลยแล้วกันมอบเพลงซึ้งๆเพลงนี้ให้กับทุกคนครับอยากทำบุญข้างเธอ กราบพระ เพื่อขอพร อยากจะขอมีแฟน สักคน มาควงแขน ขอให้เจอไวๆคำอธิษฐานช่างเร็ว นัก พบคน น่ารักตรงใจ คือแฟนของฉันเธอใช่ ไหม อยากจองทำไง บอกที อยากทำบุญข้างเธอ เหลือเกิน หากว่าเธอไม่เมิน ไป ด้วยกันได้ไหมอยากทำบุญร่วมกัน แล้วมาเป็นคู่แท้ดังใจให้บุญนำไป ได้เป็นแฟนชาตินี้คงดี บอกใคร เขาคู่กัน เธอไม่เหงา หรือไง ต่างมา ด้วยกัน ไหม รักกันไปนานๆมาอธิษฐานด้วยกัน ไหม ขอพรไหว้พระด้วยกัน อยากชวนเธอมา เป็นแฟนฉัน ก็มันชอบเธอ อย่างแรง อยากทำบุญ เหลือเกิน หากว่าเธอไม่เมิน ไป ด้วยกันได้ไหมอยากทำบุญร่วมกัน แล้วมาเป็นคู่แท้ดังใจให้บุญนำไป ได้เป็นแฟนชาตินี้คงดี อ่ะโอเคใครมาหน้าเวทีมีรางวัลให้ครับ ถือว่าเป็นการ เจอกันด้วยความประทับใจนะฮะ ครั้งนี้ห้ามลืมเด็ดขาด สวัสดีปีใหม่สวัสดีสงกรานต์ไทยนะฮะ อยากทำบุญข้างเธอ เหลือเกิน หากว่าเธอไม่เมิน ไปด้วยกันได้ไหมอยากทำบุญร่วมกัน แล้วมาเป็นคู่แท้ดังใจให้บุญนำไป ได้เป็นแฟนชาตินี้คงดี เอาช่วยกันนะครับ อยากทำบุญข้างเธอ เหลือของมือหน่อยนะอ้าว หากว่าเธอไม่เมิน ไป ด้วยกันได้ไหมอยากทำบุญร่วมกัน แล้วมาเป็นคู่แท้ดังใจให้บุญนำไป ได้เป็นแฟนชาตินี้คงดี อยากทำบุญข้างเธอ อยากทำบุญข้างทุกคนเลยครับ ขอบคุณนะฮะ อ่ะยังไม่หมดนะ ตั้งใจว่าจะแจกให้หมดภายในเพลงนี้แหละฮะอ่ะโอเค อ่ะมา ใครมีความรักมีแฟนอยู่แล้วลืมง่ายนะฮะเราเจอกันวันนี้ห้ามเอาอารมณ์แบบนั้นมาใช้เด็ดขาดเก็บของขวัญชิ้นนี้ไปแล้ว ลืมกันยากๆหน่อยนะฮะ อ่ะ ต้องจะบอกว่าที่กรุงเทพหาไม่ได้แล้วนะ จะว่าไปประมูลเลยก็ดีนะ ประมูลด้วยอะไรดีพวงมาลัยดีไหม โอเคอาจจะหมดแล้วจะหมดแล้ว นักดนตรีอยากได้ไหมฮะ โอ้อยากด้วยพี่ฮะเดี๋ยวหลังไมค์หลังเวทีแล้วกัน อ่ะโอเคโอเคครับขอบคุณครับ อย่างว่า สาธุ ขอบคุณครับสาธุ นี่แหละลูกทุ่ง สาธุครับ ใครก็ตามนะฮะที่ ให้ของขวัญแม้แต่สิ่งใดก็ตามมาโดยเฉพาะมาลัยนะก็ขอให้เป็นแบบอย่างที่ดีแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ขอให้เงินแบบนี้ทรัพย์แบบนี้กลับคืนสู่ท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าสาธุ ปรบมือให้หน่อยแต่สำหรับคนที่นั่งนิ่งอยู่ดูได้นะครับก็ขอให้ <laughs> ท่านนะฮะ ไม่เป็นไรครับเรามีแต่จะอวยพรกันเนาะก็ขอให้เจอกันปีหน้าก็ทำมาให้ด้วยแล้วกัน นี่มันคอนเสิร์ตลูกทุ่งนะ นะฮิ นะครับเพราะว่าจะบอกให้ว่าเราเนี่ยอ๊อฟเนี่ยเป็นคนที่รักจังหวัดระยองสุดๆเลยนะมีโอกาสว่างเมื่อไหร่ปุ๊บโอ้ ไปเสม็ดทันที เพราะเชื่อคำโบราณนะเขาบอกว่าเสม็ดเสร็จทุกลายจริงไหม แต่มา3 รอบแล้วไม่เคยเสร็จสักที กลับบ้านมือเปล่าอย่างเดียวเลยนะ โอเคครับขอบคุณมากถ่ายรูปกันเสร็จหรือยังถ่ายรูปกันเสร็จหรือยังเสียดายเสียดาย นี่วันนี้ผมมาดลูกทุ่งนะเลยได้แค่นี้รู้เปล่า อย่าให้ผมมีมาดลิเก ผมจะไม่ได้เลย ครับผมโอเค ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกำลังใจที่มอบให้ ยังอยู่กันหรือเปล่าครับ จริงๆนั่งดูกันอย่างเดียวไม่แฟร์นะฮะ หน้าที่ของคุณก็คือปรบมือเอาปรบมือให้ดูหน่อยได้ไหมครับ เห็นใน YouTube นะจบ Orchestra เมื่อไหร่ปุ๊บโอ้ยปรบกันเกลียวปรบกันเกลียว นะ มีบางงานโห่กันเกลียวเหมือนกัน เราช่วยกันโห่ไงมันมีเพลงโห่หิ้ว ขอ test หน่อยได้ไหม คนลูกทุ่งทุกคนต้องโห่หิ้วเป็นไหมครับ เราคนไทยๆเนาะ โห่ ย อ่ะคนดูมาฟังนักดนตรีกันบ้าง ถ้าเป็นภาษาเครื่องดนตรีได้ไหมพี่ โอ้ ย ได้เหมือนกันไหม เหมือนแกวงบ้านเราเลย แต่ โอเคนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็มีแต่ความสนุกสนานแล้วก็เพลงเพราะๆนะจะมอบให้กับทุกๆคนก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์นะครับแต่ก็ก่อนอื่นที่อ๊อฟจะไปร้องเพลงบทเพลงต่อไปเนี่ยอ๊อฟก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณนะครับนอกจากขอบคุณคนดูนะฮะ คนจัดศิลปินคนจัดแดนเซอร์นักร้องแล้วหรือว่าแม้แต่นักดนตรีนะครับสำคัญที่สุดขาดไม่ได้นะครับทุกท่านมองดูด้านบนเห็นไหมครับมีเรือสุพรรณหงส์กับ วัดอารามหลวง วัดอรุณราชวรารามนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับททท.นะครับผมที่สนับสนุนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้านหน้าใช่ไหมยืนหน่อยครับยืนหน่อยเป็นเกียรติให้กับผมแล้วก็ทุกคนหน่อยแล้ว ไหนททท.อยู่ไหน เสื้อฟ้าเนาะใช่ไหมฮะ มีไหมครับทททมาวันนี้ไหมเอาเจอเลยครับปรบมือให้กับทททหน่อยครับจังหวัดระยองนะครับผมก็ ในโอกาสปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ททททุกท่านเลยนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ถ้ามอบสิ่งดีๆนะครับผมให้กับการท่องเที่ยวของประเทศไทยกับจังหวัดระยองแบบนี้ตลอดไปนะครับผม